กินเป็ดไหม เอาไหม
ไม่เอา เขาจะมีสะพานข้ามไปฝั่งนู้นค่ะ อันนี้เปิ้ลว่าเขาน่าจะเป็นที่แบบเหมือนกับคล้องเรือเนอะ อันเนี้ยนะ น่าจะเป็นที่แบบคล้องเชือกเรือ เพราะมันมีตลอดเลยอะเนี่ย ตอนนี้ฝนตกมาแล้วทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เดินกันสบายๆ
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always tired, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't be without you, without you. I never see you happy. You always treat me badly. You say you always tired, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't be without you, without you. What we made the plan, we didn't
สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ กำลังจะไปต่อแล้วนะคะ อีกที่หนึ่ง ฝนตกตลอดทางเลยค่ะ ฝนตกทุกวันเลย ตั้งแต่วันศุกร์ เสาร์ แล้วก็วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็ยังตกอยู่นะ ก็ อากาศละค่ะ เป็นฤดูเขาเนอะ เราก็ต้องทำใจถ้าเราจะอยากจะมาเที่ยวอะค่ะ แต่ก็ เห็นเขาบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยอากาศจะดี แล้วก็แค่หวังว่ามันจะดีเนาะ
care. Was a mistake, what I never saw it. Why we made the plan, we did not care. Was a mistake, what I never saw it. Like a twist, oh, make a big mess, oh. Like a twist, oh, make a big mess, oh. Like a twist, oh.
ตอนนี้เราจะไปเดินกันข้างนอกนะคะ ฝนหยุดแล้ว รอมานานมากแล้ว ไปเดินด้วยกันทุกคน ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็อากาศดีแล้ว ตอนเย็นแล้ว ไปเดินด้วยกัน ตรงนี้นะคะทุกคน ตั้งแต่ตรงนู้นมาเลยนะ มันจะเป็นเหมือนกับประตูเปิดอะค่ะ เป็นทางน้ำมาเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ เป็นทางน้ำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงเนี้ยเรือจะขับเรือได้ ที่นี่เขาเรียกคานาวนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะขับเรือเนี่ยนะคะ ออกไปข้างนอกได้เลยค่ะ ตรงนู้นจะเป็นทะเลสาบนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
Det var jo fint her, da.
อันนี้ฟีนค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเดินตามทาง
กินเป็ดไหม เอาไหม
ไม่เอา เอาไหม
ไม่เอาจับเป็ด
ตับเป็ด กระโดด หบปะ เนี่ยค่ะ ล่องเรือมาใช่ไหม ล่องเรือมาจากตรงนู้นนะคะ ล่องมาเรื่อยๆ ล่องมาเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีประตูน้ำ พอถึงเวลาช่วงที่เขาเป็นฤดูกาลอะนะคะ ช่วงหน้าร้อนเขาก็จะเปิดประตูน้ำตัวนี้ค่ะออก นี่ก็เปิด เห็นไหม ดูน้ำฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เยอะเลย แล้วนี่ก็คือเขาปิดประตูน้ำเอาไว้ ปิดประตูน้ำ แล้วนี่ก็คือทางที่เป็นน้ำที่ออกไปทะเลสาบค่ะ ทะเลสาบอันนี้ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่กว่าเมียวซ่าที่เปิ้ลมีบ้านพักตากอากาศอะนะคะ ใหญ่กว่าหลายๆหลายๆหลายๆเท่าเลยอะค่ะ ใหญ่มากเหมือนทะเลเลยอะ แต่อันนี้คือทะเลสาบนะคะเนี่ย สวย ก็จะมีสะพานข้ามไปฝั่งนู้นค่ะ พูดถึงดีนะ เป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นน่ะ <laughs> บ๊ายบาย <laughs> นี่เราเดินข้าม ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำเต็มเลยนะคะ ฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ เดินข้ามกันค่ะ อันนี้เปิ้ลว่าเขาน่าจะเป็นที่แบบเหมือนกับคล้องเรือเนอะ อันเนี้ยนะ น่าจะเป็นที่แบบคล้องเชือกเรือ เพราะมันมีตลอดเลยอะเนี่ย เวลาที่แบบว่าขับเรือมาแล้วเป็นเรือใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นที่คล้องเรือนะเขาก็จะมีที่เอาเชือกนะคะ จอดเรือตลอดทางเลย ช่วงหน้าร้อนคนคงจะเยอะนะคะเนี่ย ดีจังเลยอะ เรามาสายไปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็เราก็ได้เห็นอะไรอีกแบบนึงนะคะ แล้วก็คนไม่เยอะดีอะ เราก็ได้เห็นได้เดินสบายๆค่ะ ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ย คนคงจะเยอะมากๆเลยค่ะ เขาทำสวยนะเนี่ย สวยสวยค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเรามี
Er det video?
นี่ที่เราเดินกันมาค่ะ ตอนนี้ฝนตกมาแล้วทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เดินกันสบายๆ สวยนะเนี่ย สวยดีอะ ชอบ นี่แหละเนาะ มีรถบ้านเราก็ไปนู่นไปนี่กันค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้พาทุกคนมาเที่ยวด้วยเนาะ พาทุกคนมาเที่ยวกันอะไรแบบเนี้ย ก็จะสนุกดี เดี๋ยวจะพาไปเดินดูต่อนะ ประตูน้ำตรงนี้น้ำจะน้อย เดี๋ยวเราลองไปดู ประตูน้ำตรงที่ น้ำเยอะ
Jeg tror vi fortsetter vannet.
เนี่ยทุกคน ตรงนี้น้ำเยอะมากเลยค่ะ เทียบดูสูงมาก ดูอันนี้ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วค่ะ เราชนะฝน ไปเดินกันต่อค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะพาเดินไปดูเรื่อยๆเนาะ สนุกดีอะ เดินไปด้วยแล้วก็ ถ่ายรูปไปด้วยสนุกค่ะทุกคน ให้ดูต่อให้ดูต่อ เรือจอดสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เป็นเรือแปลกๆอะค่ะ เรือใหญ่ โอ้ อันนี้เป็นไอ้นี่ อันนี้เป็นเรือใบ ว้าว สวีเดนเป็นเมืองที่น่าอยู่นะคะ ชักเริ่มหลงรักสวีเดนแล้วสิเนี่ย <laughs> น่าอยู่ค่ะ น่าอยู่ อย่างตอนที่เปิ้ลคุยกับคุณป้านะคะ ก็บอกว่าเวลาที่เรามาเที่ยวแบบเนี้ย ก็ไม่ได้อยากจะไปอยู่ในตัวเมือง หรือไม่ได้อยากไปอยู่แบบไอ้ตรงที่ เขามีแบบอะไรเป็นห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ย เราอ่ะอยากจะมาเดินดูแบบเหมือนกับธรรมชาติแบบเนี้ยค่ะ เราได้เห็นอะไรหลากหลายมากกว่าที่เราจะไปอยู่ในเมือง คือถ้าเกิดคุณจอดรถเนี่ย แล้วคุณสามารถจะไปเดินเที่ยวดูธรรมชาติเนี่ย เป็นว่ามันดีกว่าเยอะเลยอ่ะ เหมือนอย่างที่เนี่ย มีความสุขมากทุกคน อยากให้ทุกคนนะ ดื่มด่ำกับความสุขไปด้วยกันนะทุกคนนะ แถวนี้บ้านก็น่าอยู่ด้วยค่ะ ถ้าถามว่า บ้านที่นอร์เวย์อะนะ กับบ้านที่สวีเดนน่ะ สวีเดนเขาจะมีความแบบ มีความคลาสสิกในการตกแต่งบ้าน แล้วก็ บ้านเขาเนี่ย เขาจะดูอบอุ่นน่ะ นะ มันคือคนสวีเดนน่ะ เขาจะแบบยังไงอะ เขามี ความร่าเริง เขามีความรื่นเริงในตัวของเขาอะ คนนอร์เวย์จะแบบเหมือนยังไงอะ เคร่งขรึม คนนอร์เวย์จะต้องแบบทุกกระเบียดนิ้วจะต้องแบบว่านะ ต้องแบบอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอะไรประมาณเนี้ย แต่คนสวีเดนน่ะ ดูเขาแบบ เขาทำอะไรแบบสวยงามอะ ชอบอะ ตอนนี้เราจะอธิบายนะคะว่า เวลาใช้ที่นอนข้างหน้านะคะ เราจะทำยังไง นี่คือเราเอาลงแล้วนะคะ ทำเปียกแล้วนะ นี่นะคะ ก็คือที่นอนค่ะ อีกที่หนึ่ง วันนี้ได้มีโอกาสมาทำให้ดูแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดค่ะ แล้วเวลานอนนะคะ ก็ ปิดม่านค่ะ ราตรีสวัสดิ์ <laughs> นี่แหละค่ะ ที่นอนอีกที่หนึ่งนะคะ สะดวกสบายค่ะ สะดวกสบายค่ะ สะดวกสบายเลย อันนี้ก็เป็นวิธีการเก็บขึ้นนะคะ Put it in the man ป๊าป๊าเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยว เนี่ยค่ะ เก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เก็บเก้าอี้นะคะ เข้าที่ เรียบร้อยแล้วค่ะ